สวัสดีครับพี่หมอ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมีเคสอัปเดตครบ 1 เดือนมาฝากกันนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ เคสนี้เนี่ยเคยเสริมจมูกมาก่อนนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นเคสแก้นะคะ นี่เลยเดิมนะคะ เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือน้องบอกว่าอยากได้มีความ slope ปลายพุ่งนะคะ จากเดิมที่มีความตรงเลนปลายมีการ drop ลงนะคะ เช่นเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องปลายบางด้วยนะคะ ปลายบางค่อนข้างมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าสำหรับเคสนี้จะสวยขนาดไหนค่ะ นี่นะคะ
หนึ่งสองสาม
1 2 3นี่ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าปลายเนาะ ตอนแรกมีความบางเห็นขอบของซิลิโคนเลยนะคะ ตอนนี้มีความละมุนขึ้นเข้ากับหน้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็ปลายมีความเชิดขึ้นกว่าเดิมนะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันดีกว่านะ นี่เลยทุกคน เราก็จะเห็นว่า ปลายดูเชิดขึ้นกว่าเดิมนะคะ สารดูพุ่งกว่าเดิมชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ นี่เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ ปลายมีความหนาขึ้นนะคะ รองปลายแล้วก็แก้เรื่องปัญหาปลายบาง แล้วก็ทำให้ปลายดูเชิดขึ้นด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะแล้วคนทักหน้าหวานขึ้นเยอะเลย
ดีใจที่ชอบหน้าหวานมากนะคะ
ใช่
แล้วก็ไม่เป็นขอบด้วยนะคะ ก็ดีใจนะคะ แล้วก็ดูแล 1 เดือนมาเป็นยังไงบ้างคะ ปกติไหมดูแล
ปกติเลยค่ะทำตามที่คุณหมอสั่งเลย
แผลก็สวยด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ทรงสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะที่ SOPERF CLINIC กับหมอพีชนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย